เป็นสิบปีเลยพี่เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องห้ามแช่ตู้เย็นจ้ะถ้าสมมุติว่าพี่แกะแล้วคือใช้หนังยางมัดไว้จีนค่ะ
เก็บได้เป็นสิบปีอืม น้องกุ้ง โหฝากร้านหน่อยนะครับ
ค่ะฝากร้าน
ทุกคนครับหลังจากที่ผมลงมาจากอำเภอปายนะฮะ ตอนนี้ก็มาถึงเชียงใหม่นะครับ น่าจะอยู่ในเขตของอำเภอแม่ริมนะฮะ อยู่ในร้านบรรยากาศน่ารักมากนะ นั่งอยู่บนยอดต้นไม้นะฮะ เขาเรียกว่าเป็นบ้านต้นไม้เนาะ นี่ดูแลทุกคน นั่งกันอยู่บนต้นไม้โดยไม่ต้องปีนต้นไม้นะครับ นะครับ มีไปทางต้นไม้ต้นนู้นด้วยนะฮะ แต่ต้องเดินผ่านสะพานอันนี้ไปอะ ผมก็อยากจะไปนะ แต่ก็ <laughs> รู้สึกเสียวๆสะพานอยู่นะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศภายในลานและบริเวณรอบๆนะครับ นี่เป็นธรรมชาติทุ่งนาแบบนี้เลยนะฮะนี่นะครับ สามารถสัมผัสกับยอดต้นไม้ได้แบบใกล้ๆ โดยไม่ต้องปีนนะฮะ โอ้โห ใจไม่ถึงครับ โดยในแต่ละยอดของต้นไม้นั้นก็จะมีซุ้มที่ให้เราไปนั่งทานอาหารกินกาแฟจิบเครื่องดื่มกันได้นะครับ โดยจะมีสะพานเชือกแบบนี้นะฮะ ในการเชื่อมแต่ละยอดต้นไม้นะครับ ผมบอกเลยว่าใจไม่ถึงนะครับที่จะข้าม <laughs> มันจะเด้งดึงดึงดึงแกว่งนิดๆ แต่ถ้าใครน้ำหนักเบาๆน่าจะมั่นคงนะฮะ พอดีผมหนักไปนิดหนึ่งทุกคนครับวันนี้ผมสั่งเป็นอเมริกาโน่เนาะเพื่อทดลองรสชาติของเม็ดกาแฟ อืม คนที่ไม่ชอบกินกาแฟที่มีรสชาติติดเปรี้ยวเนี่ยผมว่าจะต้องชอบของร้านนี้นะฮะ จะไม่มีติดเปรี้ยวปลายออกมาให้เห็นนะครับ ผมสั่งเป็นแบบไม่ใส่น้ำตาลนะฮะ อืม คือได้ทั้งกลิ่นแล้วก็ตัว body ออกมาครบนะฮะ เดี๋ยวจะขอพาทุกคนได้มาสัมผัสดื่มด่ำกับบรรยากาศของร้านเหมือนกับที่ผมนั่งอยู่นี้นะครับ ไปกันครับทุกคนไปชมบรรยากาศกันฮะ ทุกคนครับสเต็กเนื้อใบพายที่สั่งก็มาแล้วนะฮะ ครับทุกคนร้านนี้ก็คือร้านฮาวโฮมนะครับ นอกจากมีกาแฟแล้วก็ยังมีสเต็กนะฮะ ผมสั่งสเต็กเนื้อมานะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะฮะ แต่ปรากฏว่าก่อนที่จะชิมสเต็กนั้น คนที่มาเสิร์ฟคือน้องคนนี้ฮะ
ถ่ายตัวกันแต่ว่าถ่ายคนเดียวค่ะ
ถ่ายคนเดียวก็ได้ครับ
อ๋อ
และน้องเขาก็คือน้องสแตมนะครับนางเอกของช่องลุงพูนและช่องอันแน่ออนทัวร์นะฮะ
ใช่เดี๋ยวนะ โอ้ยเดี๋ยวนะครับ เอาครับ
ผมเลยขอถ่ายรูปน้องเขาเป็นรูปเดี่ยวสักรูปนะฮะ แต่ก็ขอถ่ายรูปคู่อีกด้วยรูปหนึ่งนะครับ อ่าสเต็กมาแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเนื้อข้างในเป็นยังไงบ้าง นี่นะฮะสั่งไว้เป็นแบบมีเดียมนะครับ เนื้อข้างในนี่ยังชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำอยู่เลยฮะ โอ้โห เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับ สำหรับใครที่เป็นสายเนื้อ ต้องมาดูกันนะฮะ อ่าเมื่อกี้เจอน้องสแตมนะฮะ เดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์น้องเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราไปสัมภาษณ์น้องกันนะฮะ อืม อืม หอมกลิ่นเครื่องเทศและตัวเนื้อนี่หอมมากนะครับ เนื้อไม่เหนียวด้วย นุ่ม ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำครับ อือหือ มาเจอร้านนี้นะฮะ โอ้โห บรรยากาศก็ดี สเต็กก็อร่อย กาแฟก็เยี่ยม น้องๆที่ร้านก็น่ารักนะฮะ อืม เขาบอกแล้วว่าช้างเผือกอยู่ในป่า ถ้าอาหารอร่อยบรรยากาศดี คนก็ตามมาแน่นอนนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับน้องสแตมนะครับบาริสต้าแต่เราจะไม่ให้ถ่ายว่าน้องเขาตักกี่ช้อนเพราะมันเป็นความลับของร้าน
สูตรลับ
ครับ เดี๋ยวจะรู้ว่าไอ้กระปุกที่น้องเขาตักนั้นมันเป็นผงชูรสเนี่ยบ่ได้เนาะ เพราะร้านนี้ไม่ต้องใส่หวานนะฮะเพราะ
ค่ะ
หวานอยู่แล้ว
เจน้ำตาลน้ำอ้อย
น้ำตาลน้ำอ้อยพี่ว่าแค่สแตมคนคนคนนี่กาแฟก็หวานแล้ว เอาดู
นี่ทำนมชมพูกับคาปูค่ะ
โอ้เหรอครับทำนมชมพู
อันนี้นม
พอเราทานข้าวเสร็จแล้วก็ลงมาดูน้องสแตมทำงานกันนะฮะเดี๋ยวเราก็จะถือโอกาสคุยกับน้องสแตมไปด้วยนะครับเมื่อน้องว่างนะฮะตอนนี้มีลูกค้าเข้าร้านอยู่เยอะเลยฮะ ครับเราจะไม่รบกวนน้องสแตมมากเกินไปนะฮะเพราะน้องต้องทำงานด้วย
อะไรเจ้าต่างอะค่ะ เบียร์ ไอเสื้อสีดำพวกเราไปก่อนนะคะเลขอย่างโอเค ว่าน้องกลุ่มฮูว่าเขานั่งตรงไหนมันย้ายได้ตลอด เดี๋ยวเราขอไปดูเลขให้กันนะคะ
ที่นี่ใช้กระปุกนั้นเป็นตัวบอกว่าลูกค้าอยู่ไหนเนาะ
ค่ะเดี๋ยวได้ไปเสิร์ฟถูกแต่แล้วแต่ลูกค้าว่าจะนั่งตรงไหนเลย
พี่ก็เกือบแกะฝาแล้วเอาเม็ดข้างในนั้นมาเคี้ยวล่ะ
ค่ะเคยมีคนกินเลยค่ะ
โอ้มัน มันเป็นข้าวฟ่างเนาะ
เลทค่ะสำคัญ
<laughs> นี่ตอนนี้น้องกำลังชงคาปู
คาปูค่ะคาปู
คาปูเย็น
คาปูหวานน้อย
พอน้องเขาตรงปุ๊บเราก็หลบแวบ เอาเครื่องคิดเลขบังไว้ไม่ให้รู้สูตรนะฮะ สูตรลับของร้านใครร้านมันนี่ แต่ถ้าใครอยากรู้ก็ต้องมาขอคุณแม่นะฮะ สมัครเป็นบาริสต้า
เสร็จแล้วค่ะ
ทั้งร้านมีทั้งกันทั้งหมดสามคนครับ
ค่ะ
โอ้สุดยอดสี่คน
โอ้สี่คนค่ะแต่วันธรรมดาจะอยู่กันแค่สองคนค่ะจะเป็นน้องแหมคนกับแม่ค่ะ
อืม ครับ โอ้นี่มีตกแต่งด้วยนะฮะ
เจ้า ช้าง
ตอนนี้ทางในครัวคุณแม่ก็กำลังทำ
พิซซ่า
พิซซ่าอยู่นะคะ โอ้
เนี่ยแป้งสดหมดเลยค่ะ
โอ้เป็นแป้งสดหมดเลยครับ
จ้า
โอ้ผมผมนึกว่าบางแบบนึกว่าแบบจะมีแบบที่เขาอบไว้กึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนั้นเป็นแผ่นสำเร็จเนาะ
ครับโอ้นี่เป็นแผ่นสดเลยนะฮะทุกคนครับ
แผ่นสำเร็จ
นี่ก็มีสเต็กด้วยนะครับอย่างที่ผมกินไปเมื่อกี้หอมเลยนะฮะ ขายยังไงครับขายจะได้นี้อันละ
ขายมันมีหลายหน้า ถ้ากุ้งในกล่องร้อย ร้อยสามสิบสอง
โอ้มีตามเมนูนี้เลยนะฮะ
เจ้าเบคอนก็แปดสิบเก้าหมูแป้งนะ
ครับโอ้บะแป้งครับ
เจ้า
มีเบคอนด้วยนะฮะแม่ผมชอบเบคอนมากเลย <laughs> งั้นเดี๋ยวผมขอสั่งเป็นเบคอนเดี๋ยวผมไปจดมาให้นะครับ
เจ้า อันนี้
ใช้ ใบติ๊กอย่างเงี้ยเนาะ
เจ้ามันจะมีในใบนะ
ครับ เดี๋ยวไปติ๊กมาให้แม่พานะฮะ ก็สามารถติ๊กที่ใบออเดอร์นี้นะครับ แล้วก็โต๊ะนั้นจะเป็นโต๊ะไหนอยู่ที่ตรงนี้ฮะทุกคน นี่กระปุกนี้เห็นไหมฮะ จะมีเลขอยู่นะครับ เลขตรงนี้นี่ไม่ใช่ใบหวยนะครับ เดี๋ยวจะว่าร้านแม่พาเปิ้ลบอกเลขนี่บ่ใช่นะ อันนี้ก็คือเราหยิบกระปุกไหนไปแล้วก็เขียนเลขโต๊ะที่เป็นเลขของกระปุกนั้นเอาไว้นะฮะ อย่างของผมนี่วันนี้หยิบมาเป็นเลขสามนะครับ วันนี้ก็เขียนในออเดอร์ว่าโต๊ะสาม แล้วก็วางไว้ที่โต๊ะอย่างนี้นะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ติ๊กออเดอร์พิซซ่าส่งให้แม่พาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วหลังจากนี้น้องสแตมก็จะต้องใส่หน้ากากอนามัยแล้วนะครับ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ที่จะได้เห็นเพียงแค่ดวงตาอันสวยงามของน้องสแตมเท่านั้นนะฮะ เพราะว่าในเวลาปกตินั้นที่นี่เขาจะใส่หน้ากากอนามัยกันนะครับทุกคนครับ ที่นี่เวลาปกติก็คือจะมีทั้งแก้วกินที่นี่และแก้วกลับ ถ้าจากได้แก้วกลับก็ต้องบอกเป็นแก้วกลับเนาะ
ค่ะ ค่ะต้องบอกก่อน
ดีฮะเขาเรียกว่าใช้แก้วแบบ กินที่ร้านนี่ก็คืออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม <laughs> อยู่ร้านนี้ต้องเข่าแข็งแรงนะฮะ เดินขึ้นเดินลงบ้านต้นไม้
มีสะพานเลยนะคะ สะพานตรงน่าจะสั้น
โห ลองแล้วใจสั่นฮะ บอกกล้าข้ามแต่แต่นะใช่แบบใจสั่น <laughs> กลัวไปถึงกลางสะพานแล้วไปต่อมาได้กลับก็มาได้ <laughs> แล้วใครจะมาช่วย <laughs> อันนี้มันเป็นเครื่องตัดช็อตอัตโนมัติกะครับ
ๆถ้ามากกว่าน้องเข็มก็จะตัดให้ก่อนค่ะ
อ๋อ แอบถามสูตรกาแฟลุงพูนลุงพูนเปิ้ลชอบกินแบบเข้มๆกะครับ
ค่ะลุงพูนนี่อเมร้อนเอาแค่หัวมัน
โอ้
ของลุงพูนจะเป็นแก้ว เดี๋ยวนะคะมีแก้วน้อยอยู่
มีแก้วประจำของลุงพูนด้วยนะครับ
อืมอยู่ไหนนะเดี๋ยวนะคะ
เอฟ ซี ลุงพูนฮะ
นี่ค่ะ แก้วกาแฟลุงพูนเอาแค่หัวมัน
โอ้นี่ นี่คือแก้วประจำของลุงพูนนะครับทุกคน
เจ้า
เอฟ ซี ฮะ
ค่ะ มือโทรไป
โอ้เล็กกว่าทั่วไปเท่าหนึ่งนะเพื่อนๆลุงแกกินเข้มจริงๆ
หนึ่งร้อยสิบบาทค่ะ
วันนี้ลุงบ่าวก็หยุดงานช่วยเนาะ
โอ้วันนี้ก็เป็นสี่คน
เจ้า
ปกติวันธรรมดากี่คนนะครับ
สองคนตึงน้องคนนี้
สองคน น้องนี่ตัวน้องชื่ออย่างครับ
แอมค่ะ
อะไรนะครับ
น้องแอมเจ้า
แอมอ๋อน้องแอมกำลังทอดเฟรนช์ฟรายอยู่ แล้วน้องแอมคนหนึ่งนี่เพิ่นออกไปแล้วกะ
ออกไปทำงานด้วยแหละ
อ๋อ
ออกไปเฮียนตัวค่ะ
ครับ โอ้น้องแอมนี่ก็ทอดเฟรนช์ฟรายน่ากินขนาดเนาะ
จ้า
ร้านนี้มากี่ปีแล้วครับนี่
ห้าปีมาเนี่ยจ้ะ
ห้าปีโอ้เป็นบ้านต้นไม้คอนเซปต์น่ารักดี
เจ้า เจ้า
นี่ผมก็ดูลุงพูนเนาะ ตามหาคาเฟ่ที่เป็นบ้านต้นไม้ที่ขึ้นง่ายๆมานานละ
อืม
ส่วนใหญ่เปิ้ลจะจุดหลักเปิ้ลจะเป็นพวกบันไดเชือกผมก็กลัว
อืมบันไดเชือกอ่ะ
ครับเมื่อกี้จะไปไอ้ตรงอีกอีกหลังหนึ่ง <laughs> กลัวไปแล้วกลับมาได้
ใช่ก็ไปยังละออนเขายังวิ่งเล่นกันนั่น
เออแม่พาครับแล้วยางวงเอ้ยไม่ใช่ห่วงยางอันใหญ่ๆนี่เอาไว้นั่งกะครับ
เจ้าเอาไว้ให้ละออนเล่นนะเจ้า
อ๋อ
ลมมันไข่ ยางมันไข่กินของ ตอนนี้มันจะอันใหม่ วงใหญ่ใหญ่
สเต็กหมูพริกไทยดำขนมปังปิ้งชีสบอลทาโก้ยำเส้นแก้วทะเล เอสปั่นค่ะ
เจ้า
เย็นโอ้นี่คือเอสเย็นนะครับ
ค่ะเอเย็น
น้องต้องใส่หน้ากากนะครับช่วงนี้เพื่อเป็นไปตามโควิด
โควิด
ทุกอย่างกำลังจะดีจะดีแล้ว
เจ้า
ครับ เดี๋ยวทำตอนนี้มีออเดอร์เยอะไหมครับตอนนี้
สี่ค่ะมีสี่แก้ว
โอ้สี่
ตรง กาดธนินนะคะของสิงห์
อ๋อ เรียนสาสาขาอย่างครับ
เรียนภาษาอังกฤษค่ะ
โอ้โห
เรียนเอกอังกฤษ
โอ้เรียนเอกอังกฤษนี่แสดงว่าเก่งภาษาเนาะ
มาถึงขั้นนั้นนะคะชอบชอบก็เลยไปเรียน
แค่ชอบนี่พี่ว่าก็สุดยอดแล้ว ไอ้นี่เรียนมาเท่าไหร่นะ เกือบสาวปียังอู้บ่ได้แล้ว <laughs> นี่ก็แสดง
อยู่นี่ก็บ่ค่อยได้พูดค่ะฝรั่งเขาพูดไทยเก่งกว่าเฮาแหม
เออแม่นแม่นเนาะเจอที่เชียงใหม่นี่อย่าได้พูดไทยเลยนะ
ค่ะ
เพื่อนอู้คำไตมาแล้ว
เดี๋ยวแบบ
ร้านเปิดทุกวันก่อนครับ
ร้านเปิดแทบทุกวันค่ะแต่หยุดวันจันทร์เจ้า
โอ้แต่วันจันทร์นี่คือหยุดแน่
ค่ะ แต่ถ้าแบบหยุดกระทันหันก็จะแจ้งไว้ในเพจค่ะ
ๆอ๋อสามารถติดตามเพจชื่อเพจก็คือ How
ฮาวโฮมคอฟ ฟี่
How How Home Coffee นะฮะ
เจ้า
ร้านถึงชื่อ How Home ครับ
ที่ชื่อหมู่บ้านว่ากาดฮาวค่ะ
อ๋อ
ก็เลยเอาตังท้ายๆของชื่อหมู่บ้าน มา
อ๋อ
ค่ะ
ก็เลยเป็น How
คำว่าฮาวค่ะแล้วก็ตรงนี้เป็นบ้านของเจ้าของร้านตัวเองค่ะก็เลยได้ชื่อนี้มา
How Home ขอบคุณครับ
แต่ลูกค้าชอบอ่านว่าโฮมมีโฮมมี
Home มี
<laughs> แต่ว่าป้ายจะอยู่ตรงนั้นตรงประตูอะค่ะ
เออเดี๋ยวต้องไปดูตรงประตูนั่นแหละครับ Home มี ร้านโฮมี่ โฮมี่ โฮมี่ ทุกคนครับแล้วตอนนี้ก็ได้เวลา อ่าล่ำลาแม่พาน้องสแตมและน้องแอม และลูกชายแม่พากลับแล้วนะครับ ทุกคนครับ และนี่ก็คือร้านฮาวโฮมอยู่บ้านกาดฮาวอำเภอแม่ริมนะครับ ใครจะมาเที่ยวนมัสการพระพุทธบาทสี่รอย หรือจะไปอำเภอปายหรือกลับจากอำเภอปายก็สามารถแวะได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ